โอ้ยเครียดมากเพื่อนๆคะคือหน้าติดสารแล้วคือแบบสิวขึ้นไม่เคยเป็นอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะแล้วช่วงนี้คือเครียดนะเพราะว่าต้องแต่งหน้าคือแบบปิดเจ้ารอยพวกนี้แล้วยิ่งผิวแบบมันยิ่งแบบอึดอัดยิ่งแบบโดนอะไรโบะๆเข้าไปมันก็เลยยิ่งหายช้าดูนะคะรอยแบบ ใช้ครีมอะไรที่แบบว่าลบรอยมาแบบ 2-3 ตัวแล้วค่ะไม่ดีขึ้นนะคะมันค่อยๆจางแต่แบบว่าคือพออายุเยอะขึ้นมั้งคะรอยมันก็เลยแบบจางยากเนาะตอนนี้ไปเจอครีมตัวหนึ่งก็กำลังจะเอามาลองเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาพิสูจน์พร้อมเอละกันค่ะเพราะว่าเอสั่งเจ้าตัวนี้มากระแสเขาดีแล้วก็ไปเปิดเจอคนพูดถึงเยอะแล้วคนก็บอกว่าใช้ดีนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอก็ลองอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะกับเจ้าสกินโอนะคะเขาเป็น booster นี่คือวันแรกที่เอจะลองใช้นะคะเพื่อนๆก็มาดูพร้อมกันแล้วกันนะว่า หน้าอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นจริงไหม
มันหอมมาก แล้วมันก็ พอทาปุ๊บเหมือนผิวจะนิ่มๆเลย นะคะเพื่อนๆจำรอยไว้ให้ดีนะวันนี้วันแรก ไปแล้วค่ะเดี๋ยวตื่นเช้ามาเดี๋ยวมาล้างดูกันเนาะ
มาแล้วนะคะเช้านี้เฮ้ยรู้สึกมันสว่างขึ้นนะคะสังเกต ไม่รู้อะเราเห็นว่าหน้ามันสว่างขึ้นนะคะล้างหน้าก่อนเลย เราก็จะมาที่มุมเดิมๆกันนะคะเพราะว่าอยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดๆอันนี้เข้าสู่วันที่7นะคะก่อนนอนเอกก็จะนี่เลยเหมือนเดิม รอยมันจางลงเหลือแค่บางจุดแล้วนะคะอันนี้คือแค่สัปดาห์เดียว นี่เหลือแค่ไม่กี่จุดแล้วนะคะไม่เข้มแล้ว ตอนเช้ามาดูกันนะคะว่ามันจะดีขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ Good night ค่ะ มาแล้วนะคะเช้านี้ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ เฮ้ยมันจางเร็วดีเหมือนกันน่ะ ส่วนเช้านี้ก็ เช่นเคยค่ะ มันสะดวกตรงที่ตัวเดียวจบเลยอะเวลาไปไหนมาไหนนะคะเอก็ใช้เจ้าตัวนี้กระปุกเดียวไปได้ต่างจังหวัดก็สบายเลยค่ะ คือตอนกลางวันทาไปมันก็เหมือนบำรุงติดไปในตัวเราด้วย Morning ค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะก็จะ บอกเลยว่า ผิวก็จะนุ่มๆเพราะว่าตอนกลางคืนก็ใช้สกินโอไปนะคะผิวดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะเลยนะคะจุดด่างดำเหลือแบบหน่อยๆเองนะคะเห็นไหมคือจางลงแทบจะหมดแล้วนะคะดูใกล้ๆกันเลยนะคะมีนิดนึงแต่ว่าถือว่าดีขึ้นมากนะคะถ้าเทียบกับเมื่อตอนต้นคลิปเนอะ ถ้านึกไม่ออกแล้วก็นี่เลยค่ะเอาไปดูเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายมากนะคะ ผิวแบบ ชุ่มชื่นอิ่มน้ำแล้วก็มันทำให้ผิวเราสุขภาพดีจริงๆอ่ะมันไม่เกิดผิวมันหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ มันทำให้ไม่เกิดสิวด้วย ดูกันใกล้ๆนะคะ สภาพผิวหน้าคือดีมาก จุดด่างดำคือจางลงเยอะมากนะคะ อันนี้ประมาณ รู้สึกว่าจะเกือบเดือนละค่ะ น่าจะ 28 วันละ รอบนี้ก็มาถึงวันที่ประมาณ 40 แล้วนะคะ ใช้มาอย่างต่อเนื่องเช้าแล้วก็ก่อนนอนสังเกตได้เลยนะคะว่าจุดด่างดำที่มีเมื่อตอนเดือนที่แล้วมันได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คืนนี้ก็เช่นเคยเอก็จะใช้เจ้าสกินโอแบบเรารีบๆนะคะ ไปไหนก็หน้าสดกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวใครต่อไป นี่ ทาปุ๊บนะคะ มันจะได้ feel แบบ นุ่ม นุ่มจริงๆ ต้องลองด้วยตัวเองนะคะสกินโอฝากไว้ด้วยค่ะกับสิ่งดีๆที่แบบว่าเอพิ